สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chanapha Live in America นะคะ วันนี้อยู่พามาชมบรรยากาศ หลังจากที่หิมะตกเรียบร้อยแล้ว ผ่านมา1อาทิตย์ หิมะกะยังบ่ทันได้ละลายเลยจ้ะ ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ อยู่ในหมู่บ้านจ้ะ แต่ก่อนก็จะเป็นหญ้าใช่ไหมคะ เขียวขจี แต่ว่าตอนนี้กะเต็มไปด้วยหิมะนะคะ <laughs> ขาวไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้ลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เงียบสงบ นู่นรอยคนเดิน ทางนู้นก็เป็นบ้านคนนะคะ บ้านคนนะจ๊ะ วันนี้กะพาทุกคนมาเดินลุยหิมะด้วยกัน ที่สนามเด็กเล่น มีที่เล่น ที่สไลด์ ที่สวิงนะคะ ถ้าว่าแม่นหน้าหนาวกะ คนก็มาปิกนิกกันนะจ๊ะ อากาศเย็นมากๆเลย นี่ก็มาเดินออกกำลังกายไปพร้อมกัน ขาวไปถึงนู่นเลยจ้ะ มีเครื่องเล่นเยอะแยะนะคะ นี่ <laughs> สไลด์ อู้ <laughs> แข็งมากๆเลย เพราะว่าอากาศเย็นมากๆจ้ะ ประมาณ วันนี้ก็จะประมาณ 1 หรือ 2 องศา ดูเครื่องเล่นตรงนี้นะ น่าเล่นจังเลย โอ้ ตรงนี้ค่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอด เครื่องเล่น <laughs> น่าเล่นจังเลย นู่น ยาวไปถึงนู่นจ้ะ เงียบสงบ ไปเดิน แสดงว่ามีคนมาเล่นหิมะตรงนี้ มีรอยเท้ารอยคนเดิน <laughs> แต่รอยเท้าเยอะมาก <laughs> รอยรองเท้าบูท ตรงนู่นเป็นคลองน้ำนะคะ เป็นคลองน้ำไหลคลองเล็กๆ เวลาฝนตกน้ำก็จะ ตรงคลองนี่แหละค่ะ ไหลเล็กๆนะคะ เดี๋ยวอยู่พาเดินไปดู ตอนนี้เป็นน้ำแข็งทุกคน เป็นน้ำแข็งหมดจ้า ดูสิคะนี่ โอ้ น้ำแข็ง นี่คนเบิ่ง คลองน้ำเป็นน้ำแข็งหมด ยาวไปถึงนู่น จะหนาว มันเป็นน้ำแข็งเนาะ หนาวหนาวหนาวขอเปลี่ยนมือแป๊บหนึ่งค่ะ น้ำแข็งคน สีสุ แข็งเลย แข็งหมดเลย อันนี้ก็เป็นเดือน มกราคมนะคะ ก็เป็นเดือนที่หนาวที่สุดเลย คลองน้ำก็จะยาวไปถึงตรงนู้นนะคะ <coughs> อันนี้อยู่ก็มาออกกำลังกายสักหน่อยเพราะว่าแดดออก เพราะว่ามีแดด ก็เลยออกมาออกกำลังกาย <laughs> เสียงเดิน เสียงเหยียบน้ำแข็งกุ๊บแคบกุ๊บแคบกุ๊บแคบ ตรงนี้ไม่แข็งไม่น้ำไม่แข็งเท่าไหร่ตรงนี้ แต่ก็คงจะเย็นมาก ปลาเปือก็คงจะ ไม่มีเนาะเพราะว่าเย็น <laughs> อากาศเย็น นู่นทุกคน ขาวไปหมดเลยนะคะตอนนี้ ที่ทุกคนเห็น ขาวไปทั่วทิศเลยจ้ะ คลองน้ำก็จะยาวไปถึงนู่น แต่ก่อนก็เป็น หญ้าเขียวเนาะตรงนี้มันก็หนาว ต้นไม้ก็แห้ง ร่วงโรยนะจ๊ะ <laughs> หนาวแล้วทุกคน เดินกลับดีกว่าจ้ะ ทีนี้ลมจะเริ่มมาแล้ว เราเดินกลับกัน ให้ทุกคนฟังเสียงบรรยากาศลมแล้วก็ มาเอา ไอหนาวไปพร้อมกันนะคะทุกคน ไม่มีคนเลย มีแต่เราคนเดียว สวยไหมคะ ที่จริงหิมะก็สวยงามเนาะ แต่ว่าหนาว <coughs> เด็กฝรั่งที่นี่เขาก็จะชอบเล่นหิมะกันนะคะ เล่นสโนว์ ทนกับความหนาวมาก เพราะว่าเขาก็เกิดอยู่เมืองหนาวเนาะ เราก็ เป็นคนไทย <laughs> เราก็สู้กับความหนาวไม่ไหวแล้วทุกคน <sighs> เพราะว่าอากาศมัน หนาว <laughs> ตรงนี้สงสัยจะเย็นเฉียบเลย น้ำกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลย แข็งนะนี่ จับสิ จับเลย แข็งมากเลยทุกคน แข็ง เราก็จะเดินกลับไป บนรถแล้วค่ะ เดินผ่าหิมะนี่มันเหนื่อยนะทุกคน เพราะว่าเราต้านลมด้วยแล้วก็หนาวด้วยนะคะ มีรอยคนเดินข้ามน้ำด้วย แต่ยังไม่กล้าเดินเผื่อ ลื่น <laughs> แข็งมาก เด็กเขาจะชอบสไลด์นะ จะชอบมาสไลด์ หิมะนะคะ เนาะ ทุกคนก็คงจะ ทราบกันเนาะว่า เวลาที่เล่นสไลด์ หิมะน้ำแข็งนะสนุกนะทุกคน ตรงมองเห็นไกลๆสงสัยจะเป็น ท่อน้ำเนาะ ที่น้ำมาทางนี้แหละ ที่ระบายน้ำระบายมาตรงคลองนี่แหละคิดว่านะทุกคน อุ้ยเหนื่อยแล้ว <laughs> เออเดินมาตั้งไกล เดินมาตั้งไกลรู้สึกว่าจะเหนื่อย เดินมาแต่นู้นไกลๆนู้นนะ <sighs> เดินกลับไปที่เดิม หนาวหนาว สวิง ที่นั่งตรงนี้ก็ต้องหนาวแน่เลย โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนเป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศหิมะท่ามกลางหิมะบนสนามนะคะ สนามเด็กเล่นสวนสาธารณะ วันนี้ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกับอิ๋วใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Chanapha Live in America ด้วยนะคะ แล้วพบกับอิ๋วใหม่ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ พร้อมกับบรรยากาศที่หนาวเย็น บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ